มาถึงพี่ปลาวาฬมาถึงน้องเห็นหน้าปุ๊บคุยด้วยเลยอ่ะ
ลืมเอาโอ่งเอ้ยเอากระถางมา
มือเก่งไปด้วยเลย พี่ตอบน้องบ้างสิลูกน้องคุยคนเดียวเลยพี่ตอบน้องไหนเล่าให้น้องฟังว่าไปไหนมา
ไปโรงเรียนมาคะ น้ำได้ปอดโรงเรียนเหรอ ที่นี่ที่โรงเรียนนะคะ
เอา
วิ่งไหม
หันมามองน้องสิน้องกำลังโม้อยู่เลย เร็ว อ้าวพี่ปลาวาฬหันไปอีกแล้ว นี่น้องอีกแล้วอ่ะ เล่าอะไรพี่ฟังลูก จะแบบพี่ไม่ยอมคุยด้วยเสียใจ คุยดี
คุยใหญ่เลย
ฟ้องอะไรพี่
ฟ้องใหญ่แล้ว
แต่ที่นู่นหนาว
พี่ลองบอกน้องสิว่าพี่ไปไหนมาเนี่ย
พี่ไปโรงเรียนมาคะ
คุยใหญ่
เนี่ยพอพี่ไม่อยู่ตรงหน้ามันเนี่ย
ฟ้องใหญ่เลย เออ เออ อยาก
โอ๊ยตาย
เสียงดี
โอ้ย
แต่ดันลั่นห้องเลยอ่ะ
เต็มแล้วคุณสำลัก
ดังลั่นห้องเลย
เหรอ ร้านห้องเลย
แล้วพี่คุยเข้าใจไหมลูก
ระวังนะ ระวังนะเนี่ย
เกาหัว
ฮานางงเลย
อานางงเกาหัว
โอ้ยตายแล้วเอาจริงเอาจังเลย ถ้าประวันออกมาจะเงียบไหมเนี่ย
อ่ะวันเราออกมาสิลูก
ประวันเราออกมาดิ
วันมาเนี่ยหาแม่เลย
ว่าเรามาหาแม่สิลูก
เงียบ เงียบเลย เงียบเลย
เอาไปหาน้องไปหาน้องน้องอยากคุยด้วยน้องอยากคุยด้วย
อ่ะเราไปหาน้องไปสิหาน้องไปสิ เห็นแล้วพี่ส่งเสียงตอบ